สวัสดีค่ะ พี่ญาคนรุมมาแล้วชี้แจงทุกดราม่าก่อนทิ้งท้ายถึงเพจดัง พี่ญาคนรุมแม่ค้าคนดังโพสต์คลิปชี้แจงดราม่าพี่ญาคนรุม ปมร้อนหยิบเงินบริจาคน้ำท่วมให้คนตาบอดน้ำพริกไม่อร่อยและคลิปต่างๆ ทิ้งท้ายถึงเพจดังที่ออกมาแฉ วันที่ ห้า กันยายน หกเจ็ด บนเพจพี่ญาคนรุมได้โพสต์คลิปที่พี่ญาคนรุมพร้อมพูดแล้ว โดยพี่ญาคนรุมชี้แจงดราม่าหลังเพจดัง ขุดข้อมูลแฉชุดใหญ่ทั้งเรื่องที่บอกว่าตัวเองเอาเปรียบพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนักบุญทุนแม่ค้า หรือเรื่องหยิบเงินบริจาคให้หนุ่มตาบอด ซื้อน้ำพริกตัวเอง เรื่องรวมเงินให้ลุงตาบอด แต่ให้เป็นสินค้าไปแต่ไม่ให้เงิน คลิปปลาแดดเดียวหรือปลาหมึก รวมถึงประเด็นน้ำพริกพี่ญาไม่อร่อย กางข้อมูลบัญชีว่ามีการตกแต่งบัญชีเพื่อเลี่ยงภาษีหรือไม่ ซึ่งพี่ญาโดยชี้แจงว่า พี่ญาคนรุมจะแจงทีละข้อที่ดราม่าตอนนี้ที่หนักสุดก็คือ เหมือนทำไมพี่ญาไปหยิบเงินในกล่องทำบุญน้ำท่วมใช่ไหม ตัวพี่ญาเองนั่งอยู่ตรงนั้น เขากำลังไลฟ์สดกันอยู่ แล้วก็มีกล่อง แล้วก็พอดีมีเด็กสองคนเดินมา คนหนึ่งเขามองไม่เห็น ความประสงค์ดีของเราคือ เขาบอกว่าเขามาซื้อน้ำพริก พี่ญาเลยถามว่าแล้วน้ำพริกอยู่ที่ไหน เขาเปิดกระเป๋าให้ดู มีน้ำพริกอยู่สิบกระปุก เขามาจากจังหวัดลพบุรีเลยถามเขาว่าทำไมซื้อแค่นี้ เขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงิน เขามีแค่นี้ แวบแรกเราเข้ามาในสมองเลย เขามีเงินแค่นี้ เขาอยากซื้ออีก แต่เขาไม่มี พี่ญาเลยคิดว่าเอาเงินไปช่วยเขาก่อน ตอนนั้นก็ขออนุญาตนะ คิดว่าจะมีดราม่าไหม พี่ญาก็พูดแบบนี้ทั้งๆที่กล้องมันจับอยู่ พี่ญาไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ช่วยคนนี้ก่อน คนนี้เขาเดือดร้อนมาถึงข้างๆพี่ญาก่อน พี่ญาก็เลยเอาเงินตรงนี้มาช่วยเขาก่อน แต่ในใจคิดแล้วแหละว่าพี่ญาจะต้องเอาเงินมาใส่คืนแน่ๆ และใส่คืนให้มากกว่าที่เขาเอาไป พี่ญาหยิบมา สามพันสองร้อย บาท ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น บาทอย่างที่ข่าวออก แล้วพี่ญาก็ให้เขาไป บอกว่าซื้อน้ำพริกไปขาย เพราะจุดประสงค์ของเขาคือมาซื้อน้ำพริกไปขาย พี่ญาไม่รู้หรอกว่าเขาซื้อน้ำพริกไหม พี่ญายอมรับว่าตรงนี้พี่ญาผิดตรงที่คิดไวทำไว ไม่ถามก่อนว่าเขาจะอนุญาตกันไหม คนที่มาช่วยกันเขาจะโอเคไหม แต่พี่ญาเห็นว่าคนที่ถ่ายอยู่ พยักหน้าว่าช่วยได้ แล้วเขาก็ยื่นห้าร้อยเพื่อให้ไปช่วยน้องที่มองไม่เห็น พี่ญาก็เลยคิดว่าคงมีคนอื่นคิดเห็นตรงกัน ถ้าทุกคนคิดว่ามันผิดจุดประสงค์อันนี้พี่ญาขอโทษ ทีมงานก็ขอโทษ ทีหลังเราจะถามคนรอบข้างด้วยว่าเห็นด้วยไหม แต่ทุกคนไปดูได้มีคลิปที่พี่ญาใส่เงินเข้าไปเพิ่ม เก้าพัน บาท เป็นเงินสดทั้งๆที่พี่ญาบริจาคน้ำพริก หนึ่งแสน บาท พี่ยาพี่ญาประสงค์ดีไม่ใช่ประสงค์ร้าย พี่ญาเป็นคนซื่อสัตย์มาตลอด ไม่เคยไปหยิบเงินของใคร ถ้าครั้งนี้พี่ญาผิด พี่ญาน้อมรับ พี่ญาขอโทษ การที่สื่ออยู่ตรงหน้าเรา เราก็อยากทำให้มันเรียวๆ เราไม่ได้คิดอะไร อีกกระแสหนึ่งก็คือ เป็นคลิปเก่านานแล้วที่เราช่วยกันบริจาคในโรงงาน พวกพ่อค้าแม่ค้าช่วยกันบริจาคเงินให้ลุงตาบอด ที่มาขอพี่ญาช่วยผัดน้ำพริก พี่ญาเลยคิดว่าเขามองไม่เห็น แล้วเราจะสอนยังไง มันน่าจะยาก พี่ญากับพี่เอกก็เลยถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในโรงงานว่าคิดเห็นยังไงที่จะช่วยเคสนี้ เขาก็ช่วยกันบริจาคกันมา ได้เงินมาหมื่นกว่าบาท ตัวพี่ญาเองก็ร่วมบริจาคไป สองพัน บาท แต่ทำไมไม่ให้เงินเขาไปหมด เพราะว่าพี่ญาคิดว่าลุงเขามาขออาชีพ การให้อาชีพมันเป็นการให้ที่ยั่งยืน ลุงเขาบอกว่าเขาอยากต้มน้ำลำไยขาย เราก็เลยส่งน้ำลำไยให้เขาไป เพราะเขามาคนเดียว แล้วเขามองไม่เห็น ถ้าเขาซื้อของไปพลุงพลังเขาจะลำบาก เลยส่งพัสดุไปให้เขาถึงบ้าน แล้วเราก็ให้เงินเขา ค่ารถเขาไปอีก หนึ่งพัน กว่าบาท แล้วถ้าลุงไปขายน้ำพริกได้ที่พัทลุง เขาก็มีอาชีพต่อๆไป โดยที่เราไม่ต้องไปช่วยเหลือเงินเขาเลย คิดแค่นี้เลย ไม่ได้อยากเอาทุนแม่ค้ามาเพื่อให้เราดูว่าเป็นนักบุญ พี่ญาเองไม่เคยพูดเลยว่าตัวเองเป็นนักบุญ พี่ญาเป็นคนให้อาชีพคนอื่น อยากให้ทุกคนยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง ให้เขาไปต่อยอดได้ด้วยการเป็นพ่อค้าขายของ พี่ญาพูดเสมอว่าใครที่มาขอเงินพี่ญาจะไม่ให้ พี่ญาจะให้อาชีพ แต่ละคลิปมันมีมาให้ดูหมดแล้วว่าแต่ละคลิปมันไม่เป็นความจริง อย่างคลิปปลาทอดมันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันไม่จริง คลิปปลาหมึกย่างก็ไม่จริง แล้วที่เป็นประเด็นที่สุดก็คือคลิปคนตาบอด มันเป็นประเด็นที่สุดที่พี่ญาก็เลยออกมาพูด ต่อไปนี้พี่ญาจะระวังในการทำอะไร เราต้องคิดให้เยอะกว่านี้ เราต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่เราจะทำ จะคิดก่อนทำ ต่อไปพี่ญาจะเป็นคนที่รอบคอบกว่าเดิม ไม่เคยบอกว่าตัวเองไม่เคยทำอะไรผิด เรื่องจริงของชีวิตคือทำมากผิดมาก แต่การไม่ทำอะไรเราก็ไม่ผิดเลย แต่พี่ญายังเป็นพี่ญาคนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ก็จะยังทำต่อไป แล้วก็จะทำให้ดีกว่าเดิม ทำให้ช้ากว่าเดิม คิดให้ดีกว่าเดิม เชื่อว่า เอฟ ซี พี่ญาก็ยังรักพี่ญาและจะติดตามพี่ญาต่อไป เอฟ ซี พี่ญาจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณทุกกำลังใจ พี่ญาจะไม่ให้ผิดหวังแน่นอน เรื่องรสชาติของน้ำพริกว่าไม่อร่อยเลย คือแต่ละคนกินรสชาติไม่เหมือนกัน แต่มันเป็นข้อดีนะที่ทุกคนติมา เราจะไปปรับของเรา พี่ญาคิดว่าเราไปโฟกัสตลาดเยอะไป ซึ่งมันก็จริง บางอันมันก็อร่อย บางอันมันก็ไม่อร่อย ไม่ใช่ว่าเราอร่อยทุกตัว ต่อไปนี้จะต้องมาใส่ใจน้ำพริกของตัวเองแล้ว พี่ญาจะเริ่มชิมเองมากินเองแล้ว แล้วพร้อมที่จะมาปรับให้มันดีกว่าเดิม รับรองว่าจะทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอน ขอให้ทุกคนเปิดใจ แล้วก็ลองกินดูใหม่ คิดว่าทำได้ดีกว่าเดิมแน่ๆ ก่อนทิ้งท้าย เรื่องคนที่มาโจมตีพี่ญา พี่ญาไม่ได้รู้เลยว่าเขาเป็นใคร ไม่รู้เลยว่ามีตัวตนหรือไม่ อันนี้ก็ให้คิดกันนะว่าพี่ญามีตัวตนแต่เขาคือใคร พี่ญาก็ตอบแทนเขาไม่ได้ว่าเขามาโจมตีพี่ญาเพราะอะไร แต่อยากให้ทุกคนย้อนมองไป เมื่อสี่ปีที่แล้วพี่ญาคนรุมก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ยังเป็นพี่ญาคนรุมที่จริงใจซื่อสัตย์ต่อลูกค้าต่อ เอฟ ซี อย่างนี้ต่อไปไม่มีวันเปลี่ยนแน่นอน ขอบคุณทีนิวค่ะ